มากันที่มุมของตำรวจไซเบอร์กันบ้างนะครับ ซึ่งได้มีการยกระดับศูนย์รับเรื่องร้องเรียนอายัดบัญชี เพื่อเป็นการเพิ่มช่องทางให้ประชาชนเนี่ยสามารถโทรปลดการอายัดบัญชี และจะมีการเร่งปรับแนวทางในการอายัดบัญชี และกระบวนการปลดอายัดบัญชี เพื่อแก้ปัญหาไม่ให้ประชาชนนั้นได้รับผลกระทบครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางปัจจุบันแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนวิธีการนำเงินที่หลอกลวงผู้เสียหายออกไปจากระบบ โดยอาศัยบัญชีม้าในการกระจายเงิน แทนการโอนตรงเข้าสู่บัญชีหลักของขบวนการ ซึ่งมีทั้งการจ่ายค่าตอบแทนให้กับเจ้าของบัญชีม้า หรือว่าใช้ร้านค้าบางแห่งทำธุรกรรมปลอม โดยการโอนเงินเข้าแล้วครับแล้วนำเงินสดออกมานะครับหรือสินค้าออกมาเพื่อเป็นการปกปิดเส้นทางทางการเงิน ส่งผลให้การติดตามเงินคืนให้กับผู้เสียหายนั้นทำได้ยากมากขึ้น อีกทั้งมีความเสี่ยงที่ประชาชนทั่วไปหรือผู้ประกอบการบางราย จะถูกหลอกให้เข้าไปเกี่ยวข้องกับวงจรฟอกเงินโดยที่ไม่รู้ตัว ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อการถูกอายัดบัญชี จนไม่สามารถใช้เงินได้ แม้จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับขบวนการอาชญากรรมโดยตรงก็ตาม เรื่องนี้ทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีได้ให้ข้อมูลนะครับว่า แม้ว่ามาตรการระงับบัญชีผู้ต้องสงสัยเพื่อป้องกันการฟอกเงินและปิดกั้นเงินผิดกฎหมาย จะช่วยหยุดเส้นทางทางการเงินของคนร้ายได้ แต่เมื่อระบบติดตามเส้นทางการเงินนั้นมีความเข้มข้นมากขึ้น จึงทำให้บัญชีของประชาชนสุจริตบางราย โดนระงับบัญชีไปด้วย โดยเฉพาะกรณีที่ผู้เสียหายเพิ่งมาแจ้งความย้อนหลัง จากความกังวลดังกล่าวนะครับก็ได้มีการไปหารือกับทางสถาบันทางการเงิน และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้อง ซึ่งก็เห็นชอบร่วมกันว่าจะเร่งปรับแนวทางการอายัดบัญชี และกระบวนการปลดอายัด เพื่อบรรเทาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประชาชนสุจริตโดยเร็วที่สุด และจะเปิดช่องทางเพิ่มเติมเบื้องต้น โดยให้สามารถโทรเข้าไปได้นะครับที่สายด่วน 1441 แจ้งเหตุร้องเรียน และเบอร์ตรงอีกเบอร์หนึ่งตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอในขณะนี้นะครับ คือเบอร์ 095 425 7478 และอีกเบอร์หนึ่งนะครับ 061 032 2914 สำหรับตรวจสอบและปลดอายัดบัญชีโดยเฉพาะครับ